สวัสดีครับ วันนี้เราไปกันที่วัดอุโมงค์ หรือสวนพุทธธรรม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปชมกันเลยครับ วัดอุโมงค์ตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดอุโมงค์เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่มีความสำคัญ และอยู่คู่เมืองเชียงใหม่ราวๆเจ็ดร้อยปีแล้วนะครับ ประวัติของวัดอุโมงค์ จากตำนานเล่าว่า เดิมทีบริเวณวัดอุโมงค์ หรือสวนพุทธธรรม เป็นพื้นที่ของกษัตริย์ในยุคสมัยของพระเจ้ามังรายมหาราช เพราะพระองค์ได้ทำนุบำรุงพระศาสนา และสร้างวัดเวฬุคัมธาราม หรือวัดไผ่สิบเอ็ดกอขึ้น เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณป่าไผ่เชิงดอยสุเทพ เมื่อยุคสมัยและการปกครองของผู้นำเปลี่ยนผ่านไป ก็ยังมีการฟื้นฟูบริเวณวัดเรื่อยๆ จนเข้าสู่ยุคของพระเจ้ากือนาธรรมาธิราช พระองค์ได้ทำการบูรณะซ่อมแซมเจดีย์และสร้างอุโมงค์ทางเดินสี่ทิศ เพื่อให้เป็นที่จำพรรษาของมหาเถรจันทร์ และตั้งชื่อว่าวัดอุโมงค์เถรจันทร์ หรือวัดอุโมงค์เชียงใหม่นะครับ ในช่วงที่เมืองเชียงใหม่อยู่ใต้การปกครองของพม่า วัดอุโมงค์เป็นวัดร้าง ไม่มีพระภิกษุจำพรรษา จนกระทั่งในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เจ้าจื้นสิโรรสมาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมขึ้น เนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจจากสวนโมกขปลารามของพระพุทธทาสภิกขุ และตั้งนามใหม่ให้แก่วัดว่าวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ
อันนี้ก็เข้าดูแล้วเขาก็เลยลงมา
ไม่มีแล้ว ไกลไปเดินเข้าไปอีก โอ้โห ยังไม่ติดอ่ะ
ไหนๆมาแล้วก็
เดินไปชมเจดีย์ที่อยู่ด้านบนของอุโมงค์
มาไปก่อน
ไปดีกว่า
กันนะครับ
มาแล้วต้องขึ้น
เออมาแล้วต้องขึ้น เดี๋ยวเรามาไม่ถึง
โอกาสมาเองก็อาจจะไม่ได้มา
เออไม่ได้นะ
เจดีย์วัดอุโมงค์ เป็นเจดีย์ศิลปกรรมล้านนา มีอายุราวๆเจ็ดร้อยปีนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ทางขึ้นลงเจดีย์มีราวบันไดเป็นพญานาคนะครับ ลักษณะเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมทรงระฆังกลม บริเวณทรงกรวยด้านบนของเจดีย์ จะเป็นรูปกลีบดอกบัว บริเวณส่วนฐานด้านล่าง จะมีปูนปั้นลวดลายสวยงาม ตามแบบสถาปัตยกรรมของศิลปะพม่านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นด้านบนของอุโมงค์นะครับ ที่ได้เข้าไปชมกันเมื่อกี้ เราเดินไปลงอุโมงค์อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นอุโมงค์ทางด้านหลังนะครับ
อืม เดี๋ยวเราก็ไปลงสนามก็แบบเนี้ย ใช่ใช่น่าจะเป็นโดมที่ที่เราอยู่ เมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ต้องถอดรองเท้าถือไปด้วยนะครับ เพราะอุโมงค์ทางด้านนี้จะเดินไปทะลุที่อุโมงค์ทางด้านหน้านะครับ
我们在这个隧道可以照相。
对。
外国人没
外国人没有，他们这个没有他们鞋子。
他从那边过来的。
哦。他的鞋在那边。
哇，
我给你，我给你们走，然后我把话题给你们。
โบราณโบราณ
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ